ไดโนเสาร์ครับโอ้โหไดโนเสาร์ครับ ขึ้นขี่ไดโนเสาร์แล้วครับ โอ้โหสนุกกันใหญ่ครับ โอ้โห ไปถ่ายรูปดอกไม้ไป มาเร็วมาเร็ว โอ้ยอย่าขี่มาอย่าขี่มา มาบ้างพี่แน่ดิถ่ายรูป
อีแม่ไทยให้หนูเนี่ย
นี่ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะ คนเยอะมากค่ะมาถ่ายรูปค่ะ คนหลายแห้งเด้อค่ะเด้อ
จ้า เราก็มาดูภาพถ่าย ที่หลานๆส่งมาให้เลยจ้า อันนี้ใบหม่อน กับแม่ อันนี้ น้องเดือนดาว อันนี้พี่สาวจ้า แล้วก็ใบเฟิร์นหลานสาวจ้า สวยมากเนาะจ้ะสวนดอกไม้ รูปถ่ายหลายหลายเด้อจ้าส่งมาให้มีแต่รูปสวยๆเลยจ้าเหมือนเราไปทัศนศึกษานำจ้าเราก็ได้เบิ่งได้หยังนำนะจ้าเด็กน้อยก็มีความสุขสนุกสนานจ้าถือว่าเป็นการทัศนศึกษานอกโรงเรียน ที่ดีทีเดียวเลยค่ะ
ต่อไปก็เป็นทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวันครับมีคนขี่ม้าโชว์ด้วย 1 2 เยอะเลยค่ะคนขี่ม้าค่ะ <laughs> สวยงามมากค่ะ
เก่งเถอะว่า
50 บาท
บ๊ายบายถ่ายรูปแล้วยังเนี่ยโอ้อัดวิดีโอเลย
50 บาทติดต่อตรงนู้นเลยนะครับเต็นท์ละ มวนความที่เราสิปล่อยให้เลื่อนเลย
ว่าไปชมวิวมีคนถ่ายรูปเลยเอ้าแบบนี้
เอาอยู่ค่ะ
เดินหน้ามา หมุน หมุนหันหน้าพุ่นให้แม่ขึ้นถ่าย
ดูจากหน้าตาเด็กๆ เนาะจ้า คือสนุกสนานกับการทัศนศึกษาครั้งนี้จ้า และยิ่งไปกว่านั้นก็คือมากับครอบครัวเนาะจ้า พ่อกับแม่หรือว่าผู้ใหญ่นะจ้า ก็คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีนะจ้า จ้า มื้อนี้หลานๆ พาไปทัศนศึกษาที่ ม.อุบลราชธานีแล้ว ก็ไปต่อที่วัดหนองป่าพงเลยจ้า ไปชมเลยจ้า บรรยากาศในวัดเป็นจั่งใดเด้อจ้า
ถึงพระเจดีย์แล้ว รอบๆ ก็จะเป็นป่า
วัดหนองป่าพง เป็นวัดของพระอาจารย์ชา พระอาจารย์เก่าแก่ทางพระพุทธศาสนาที่มีชื่อเสียง และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติ ที่ตั้งบ้านพงสว่าง หมู่ที่ 10 ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จ้า ไหว้พระเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกลับบ้านเนาะจ้าเนาะ ก็ขอบคุณป้าๆ อาๆ น้าๆ ทุกคนเด้อจ้า ที่มาชมทัศนศึกษากับหลานๆ ในครั้งนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ รูปถ่ายวิดีโอทางบ้าน ก็เป็นยาชูกำลังใจของคนไกลบ้านเด้อจ้า